ธรรม โยมแม่ดวน มาจักสองท่านก็ได้ มาบ้านเก่ากูมาจักคน มารายงานตัวเนี่ย ผู้ใดสะดวกก็มาซอยกัน มาจับ มาประเคน มายกประเคนนะ ตัวแทนญาติธรรมทางไกลทางใกล้นะ นี่โยมแม่ก็มาจำศีลอยู่ตลอดในพรรษา มีที่วางไหม ประเคนนะ สามารถวาง พอวางผ้าไตรได้เนาะ ที่ช่วยรับต่อจากอาจารย์พระครู ยกผ้าไตร ยกทั้งผ้าน ยกทั้งผ้าน ยกมาทั้งผ้าน ว่านั่งก็ได้ มันสูง สมาธิสูงอยู่ ยกขึ้น ประเคน
วางบนนู้นก็ได้นะ
สาธุ เอาทีละอัน คุณแม่ เอาทีละอัน เอากล้องแบนไว้ก่อน เอาทีละอัน
ผ่านเนาะ
วางทั้งพานได้บ่
จ้า ได้
สาธุ เอาพระคุณเจ้ารับต่อ เจ้ารับต่อ สาธุ ถวายกัณฑ์เทศน์เครื่องบูชาธรรม ที่อาจารย์พระครูได้เมตตาแสดงธรรมมาให้กำลังใจ เห็นพระเถระผู้ใหญ่ก็ชื่นอกชื่นใจ ถ้ามีคุณหมอวิพร ถวายน้ำผึ้งนะ ถวายน้ำผึ้งเดือน 5 เสียงดี อาตมาบ่ได้กินน้ำผึ้ง เสียงบ่ดี บ่ได้กินน้ำผึ้ง เสียงบ่เริ่ม บ่ได้กินน้ำมะพร้าวอ่อน ไปแล้วเสียงนะ แต่ว่าเพิ่นก็ถวายถึงสองขวดอยู่เด้ล่ะ บ่ทันได้ฉัน คุณหมอถวายอีหยังอีก ถวายไทยธรรม สาธุ โมทนา สาธุการ กับนิมนต์อาจารย์พระครูได้ประสิทธิ์ประสาทพรแก่ญาติโยมอีกครั้งหนึ่งครับผม เป็นพระภาษาบาลี
อันนี้รับเฉพาะภาษาบาลีเนาะ วันนี้มาใช้หนี้นะ ของท่านพระครูไม่หมดนะ ใช้หนี้ของท่านพระปลัดจักริดไม่หมดนะ เพราะว่าปีที่แล้วท่านไปทั้งสองรูปนะ ไปช่วยอาตมาทั้ง 3 วันด้วยกันนะ อะไรจึงกลับ วันนี้อาตมามาช่วยวันเดียวนะ ไม่กี่ชั่วโมงเองนะ ก็แสดงว่าใช้หนี้ไม่หมด <laughs> เป็นหนี้กันอยู่ <laughs> ต่อไปก็คงจะใช้หมดเนาะ อะไร มีเวลา มีโอกาสข้างหน้านะ ฉะนั้นแล้วนะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะ ขออนุญาตเนาะ ขออนุญาตศรัทธาที่เป็นเจ้าภาพตะกี้นะ เจ้าภาพปัจจัยกัณฑ์เทศน์ก็ดีนะ ทั้งวัตถุสิ่งของก็ดี อาตมาขอละอุปทานเนาะ <laughs> ละอุปทานก็คือถวายนะ ไว้กับท่านพระครู อันนี้จะได้ใช้ในภารกิจนะ ในการประพฤติปฏิบัติธรรมต่อเนาะ ถ้าเป็นเรียกน้ำปานะ ก็จะได้เผื่อแผ่แก่ศรัทธาญาติโยมที่มาร่วมประพฤติปฏิบัติด้วยนะ ถ้าเป็นปัจจัยก็จะได้มาใช้ประโยชน์ในส่วนอื่นอีกต่อไปนะ อันนี้ขออนุญาตเนาะ ศรัทธาญาติโยมผู้เป็นเจ้าภาพเนาะ เราได้ทำบุญร่วมกันในวันนี้นะ เห็นบ่ละอุปทานนะโยม <laughs> โยมละ อาตมาก็ละเลยละต่อเนาะ งั้นรับพรนะ รับเฉพาะเป็นภาษาบาลีก็แล้วกันนะ ไม่ต้องแปลวันนี้นะ เพราะว่าเวลาล่วงเลยมาพอประมาณแล้ว ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ